ดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะพบกันอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะการเรียงลำดับจำนวนที่ผ่านมาเราเคยเรียนเรื่องนี้มาแล้วนะคะเราเคยเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนมาแล้วแต่เป็นการเรียงลำดับจำนวนแค่ ตัวเลขศูนย์ถึงสิบใช่หรือไม่ ทีนี้วันนี้ บอกแล้วว่าการเรียนนั้นก็จะต้องเพิ่มสเต็ปความยากขึ้นยากขึ้นนะคะ เราเรียนเรียนไป ก็ต้องมีความยากขึ้นตอนนี้เราเริ่มเรียนจำนวนถึง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วเพราะฉะนั้นในการเรียงลำดับจำนวนตรงนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับจำนวนที่ มีมากขึ้นนะคะก็คือจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นั่นเองถามว่าถ้านักเรียนเรียงลำดับจำนวนได้แล้วจาก ศูนย์ถึงสิบ ได้แล้ว สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นั้นก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียงลำดับจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นั้นเรามาทบทวนเรื่อง อ การเรียงลำดับจำนวนตั้งแต่ ศูนย์ กันก่อนนะคะตั้งแต่ตัวเลข ศูนย์ถึงสิบ และ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตามมาทีหลังนะคะ เวลาที่เรา เอ่อนับจำนวนนะคะนักเรียน เราจะเริ่มนับตั้งแต่จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดไปหาจำนวนที่มีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น การที่นักเรียนจะเรียงลำดับจำนวนได้นั้นนักเรียนต้องรู้แล้วนักเรียนต้องนับตัวนับเลขเป็นแล้วว่า ตัวเลขไหนมีค่ามากตัวเลขไหนมีค่าน้อยคือสามารถรู้ว่าตัวเลขที่เราเริ่มนับ ตั้งแต่ตัวแรก จะมีค่าน้อยและค่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปทีละจำนวน นะคะนักเรียนจะต้องรู้และจำได้แล้วการนับนั้นครูเห็นนักเรียนนับมันกันมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามนะคะเวลาเรานับนั้นไม่ใช่เรานับกันแบบนกแก้วนกขุนทอง นักเรียนก็ต้องรู้ครูเชื่อเหลือเกินว่าครูทุกคนสอนแล้วว่าให้ว่าจำนวนหนึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งจำนวนศูนย์คือไม่มีค่าอะไรเลยจำนวนแปดก็มี ค่าเท่ากับแปดหมายความว่าถ้าตัวเลขแปดสมมุติว่าแป ด ถ้านับเป็นจำนวนสัตว์อ่านับเป็นตัวอย่างผีเสื้อ ถ้าแปดก็หมายถึงผีเสื้อแปดตัวนะคะ ถ้าเป็นไอศกรีม ถ้าเลขสามก็เท่ากับไอศกรีมสามแท่งนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนสงสัยตรงนี้สามารถกลับไปย้อนดูในสมุดนักเรียนได้ คุณครูช่วงแรกๆที่เราเรียนการเปิดเทอมมา คุณครูได้สอนนักเรียนไปแล้ว ให้นักเรียนได้เข้าใจถึงจำนวนแต่ละจำนวนแล้วนะคะ นักเรียนต้องเรียงได้ เอาล่ะ แต่คุณครูจะทวนให้วันนี้นะคะว่า อย่างเช่นครูยกตัวอย่างจากเส้นจำนวน เวลาที่เราเริ่มนับ เราจะเริ่มนับจากตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือ ซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือ และเพิ่มขึ้นไปทางขวามือ ตัวเลขที่อยู่ทางขวามือสุด ก็คือเป็นตัวเลขที่มากที่สุดนะคะ ณ ตอนนี้เราเรียนตัวเลขมาแล้วตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบและสิบเอ็ดถึงยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราจะนับกันแค่นี้ก่อน เริ่มนับนะคะ อ่ะ เริ่มจากตัวเลขศูนย์ ศูนย์ตัวนี้มีค่าน้อยที่สุดเลย คือไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าเปรียบเทียบสมมติว่าถ้าเป็นไอศกรีมศูนย์แท่ง ก็หมายความว่าไม่มีไอศกรีมสักแท่งหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปเริ่มนับต่อไปก็จะเพิ่มมากขึ้นทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ เห็นไหมคะ เวลาคุณครูบอกว่า เวลาเรานับตัวเลขนั้น เราจะเริ่มนับตั้งแต่ตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดที่อยู่ทางซ้ายมือตรงนี้ ใช่ไหมคะ ที่อยู่ทางซ้ายมือ เริ่มนับมาจากศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จำนวนก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดจะอยู่ทางซ้ายมือมาทางนี้ใช่ไหมคะ และตัวเลขที่มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะอยู่ทางขวามือตรงนี้นะคะ ในเส้นจำนวนตรงนี้ ตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดก็คือ ยี่สิบ นะคะ และตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ ส่วนตัวเลขตัวอื่นก็คือมีค่าตามลำดับตามจำนวนที่เรานับไปนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะไปเรียงลำดับจำนวนกัน การเรียงลำดับจำนวนก็จะมีสองแบบก็คือเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย และเรียงจากน้อยไปมากนะคะ เรามาเริ่มกันที่การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเราก็มาเข้าสู่การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ เรียงจากมากไปน้อยนั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเขากำหนดตัวเลขมาให้เรา จะเป็นกี่ตัวก็แล้วแต่ ให้เราทำการเรียงตัวเลขใหม่นะคะ เนี่ยค่ะจากตัวอย่างเขากำหนดตัวเลขมาให้เราทั้งหมดสามตัวนะคะ ก็คือ สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบ ให้เราทำการเรียงตัวเลขใหม่โดยการเรียงจากมากไปน้อยนะคะ เรียงจากมากไปน้อยนั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่านักเรียนจะต้องเรียงลำดับตัวเลขทั้งสามตัวนี้ใหม่ โดยเรียงจากมากไปน้อย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเปรียบเทียบก่อนว่าในสามตัวนี้ สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบ เนี่ย ตัวไหนมีค่ามากที่สุด ตัวไหนมีค่ามากที่สุดนะคะ จากที่เราดูจากเส้นจำนวน คุณครูบอกแล้วว่าตัวเลขที่มีค่ามากที่สุด จะอยู่ทางซ้ายมือสุดเสมอนะคะ และตัวเลขที่มีค่าน้อยก็จะอยู่ทางขวามือถัดลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตเห็นจากเส้นจำนวนแล้วตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เราก็ทำการเอา ยี่สิบ ลงมาเขียนข้างล่างเลยค่ะ อ่า ยี่สิบ มาเขียนตัวแรกแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการที่นักเรียนจะสับสน เราก็ฆ่า ยี่สิบ ทิ้งไป เพราะว่าตัว ยี่สิบ นี้เราได้เอามาเรียงแล้วอยู่ในอันดับแรกแล้วนะคะ เพราะเขาเรียงจากมากไปน้อยนะคะ นักเรียนยังไม่ชำนาญ นักเรียนก็ใช้วิธีนี้ก่อน ก็คือว่าตัวไหนเราเอามาเขียนแล้ว เราก็ขีดค่าทิ้งไป แต่ถ้าคนไหนไม่สับสนจำได้ก็ไม่จำเป็นจะต้องขีดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องขีดค่าแบบนี้ ต่อไปเหลือตัวเลขอีกแค่สองตัวนะคะ ที่เราต้องเอามาเรียงใหม่ก็คือ สิบเจ็ด กับ สิบเอ็ด เราก็เปรียบเทียบอีกว่าสองตัวนี้ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบเจ็ด ตัวไหนมีค่ามากกว่ากันอีก ให้เอาลงมาเขียนก่อน นั่นก็คือเลขอะไรคะ สิบเจ็ด นั่นเองมีค่ามากกว่า สิบเอ็ด แล้วก็เอา สิบเจ็ด มาเขียนก่อน ตัวนี้เราก็ค่าทิ้งไปเพราะเราเอามาเขียนแล้ว ต่อไปตอนนี้เหลือแค่สิบเอ็ดแล้วเราไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบแล้วไม่ต้องมาเปรียบเทียบกับใครแล้วก็เอามาเขียนได้เลยค่ะแบบนี้ก็นี่ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจาก มากไปน้อย นะคะต่อไปเราไปดูโจทย์ตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ อ่ะมาดูกันที่โจทย์ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะโจทย์ตัวอย่างข้อต่อไปนี้ก็ยังอยู่ที่การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะการเรียงจากมากไปน้อยก็เช่นเดิมค่ะ เขากำหนดตัวเลขให้เรามาตอนนี้ก็กำหนดมาสามจำนวนเช่นเดิมนะคะให้เราทำการเรียงลำดับจำนวนสามตัวนี้จากมากไปน้อย นะคะเราก็สังเกตว่าในตัวเลขทั้งสามตัวนี้ตัวไหนที่มีค่ามากที่สุดให้เอาลงมาเขียนก่อนเพื่อน นะคะจากสามตัวนี้เรารู้แล้วว่าสิบห้ามีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะสิบห้า สิบสี่และสิบสามนะคะ สิบห้ามีค่ามากที่สุดเอามาเขียนด้านล่างก่อนนะคะตัวนี้เขียนเสร็จแล้วค่าทิ้งไปนะคะ ถ้านักเรียนจำถ้านักเรียนจำได้ไม่สับสนก็ไม่จำเป็นต้องขีดค่า แต่ถ้ากลัวสับสนก็ขีดค่าซะเพราะเราเอามาเขียนแล้วต่อไปเราก็จะเปรียบเทียบแค่สองตัวก็คือระหว่างสิบสี่กับสิบสามนะคะ ระหว่างสิบสี่กับสิบสามตัวไหนมีค่ามากกว่ากันอีก อ่ะเรารู้ว่าสิบสี่มีค่ามากกว่าสิบสามเราก็เอาสิบสี่ลงมาเขียน ค่าทิ้งไป เหลือสิบสามเพียงแค่ตัวเดียวไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครแล้วนะคะก็เอาลงมาเขียนเลยนี่นะคะก็คือเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะต่อไปเราจะไปดูการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากกันค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราก็เข้าสู่การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะจากน้อยไปมากก็ไม่ยากค่ะหมายความว่าก่อนหน้านี้เราเรียงจากมากไปน้อยให้หาตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดเพื่อเอาลงมา เรียงลำดับให้อยู่ในระดับแรกเอามาเขียนก่อนใช่ไหมคะพอมีค่าน้อย จากน้อยไปมากเราก็เอา จำนวนที่น้อยที่สุดลงมาเขียนก่อนนั่นเองนะคะหลักการก็คือเหมือนกันให้เราเปรียบเทียบจำนวนที่เขาให้มาก่อนทั้งหมดก่อน ว่า จำนวนไหนที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะในโจทย์ข้อนี้เขาให้มาสิบห้า สิบสี่และสิบสามตัวไหนที่มีค่าน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะก็ต้องเป็นตัวเลขสิบสามเราก็เอาสิบสามลงมาเขียนก่อนนะคะ ขีดค่าทิ้งไปเพื่อป้องกันการสับสน ต่อไปเปรียบเทียบอีกเหลืออีกสองตัวเปรียบเทียบอีกตัวไหนที่มีค่า ระหว่างสิบห้ากับสิบสี่ตัวไหนมีค่าน้อยคะ มีค่าน้อยกว่ากัน ก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะคะ สิบสี่ มีค่าน้อยกว่า สิบห้า เอา สิบสี่ มาเขียนก่อนต่อไป เหลือแค่ สิบห้า เพียงตัวเดียวแล้ว ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครแล้วก็เอาลงมาเขียนเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ไปดูข้อต่อไป เอาละค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไป ก็ยังคงเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ วิธีการเช่นเดิมนะคะ ให้เราดูตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่มีค่า ตัวเลขที่เขาให้มาทั้งหมดก่อน ว่า ตัวไหนมีค่าน้อยที่สุดให้เอาลงมาเขียนก่อนนะคะ จากโจทย์ข้อนี้เขาให้ตัวเลขมาก็คือ สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ตัวที่มีค่าน้อยที่สุดในที่นี้ก็คือ สิบเอ็ด นั่นเอง เราก็เอา สิบเอ็ด มาเขียนก่อนนะคะ ตรงนี้ค่าทิ้งไป ต่อไปเหลือสองตัวระหว่าง สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ ระหว่าง สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ ตัวไหนที่มีค่าน้อยกว่ากัน ก็เอามาเขียนก่อนนะคะ จากตรงนี้ สิบเจ็ด น้อยกว่า ยี่สิบ ก็เอา สิบเจ็ด ลงมาเขียนก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ค่าทิ้งไป และเหลือตัวสุดท้ายก็คือ ยี่สิบ นะคะ เอา ยี่สิบ ลงมาเขียนเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเรียงลำดับจำนวนนะคะ เอาละค่ะ ครูคิดว่าถ้านักเรียนตั้งใจดูนะคะ ไม่ยาก ตั้งใจฟัง ตั้งใจดูไม่ยาก และถ้าเกิดว่านักเรียนมีพื้นฐานของการเรียงลำดับจำนวน จากที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราเคยเรียงมาแล้วนะคะ เปิดไปดูในสมุดวิชาคณิตศาสตร์ หรือเปิดไปดูย้อนหลังได้เลยว่าคุณครูเคยสอนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันเพิ่ม step ความยากขึ้น มันเพิ่ม step ความยากขึ้น เพราะเรามีตัวเลขที่มากขึ้นนะคะ แต่คิดว่าไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียน ถ้านักเรียนตั้งใจฟังนะคะ คนเรานะคะ นักคุณครูจะบอกว่าเวลาเรียนเรื่องเรียนนะคะ ใครตั้งใจ ใครตั้งใจ ใครที่มีความตั้งใจนะคะ ก็จะผลก็จะตอบแทนกับตัวเราเองนะคะ อย่าเป็นคนขี้เกียจนะคะ อย่าเป็นคนขี้เกียจนะ เพราะว่าการเรียนนั้นนะคะ ความรู้ ความรู้เขาบอกว่า ความรู้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ถามว่าการที่นักเรียนต้องมานั่งหัดอ่าน หัดเขียน หัดเรียน ตรงนี้นักเรียนเหนื่อย แต่เหนื่อยในที่นี้ก็ยังไม่เหนื่อยเท่ากับผู้ปกครอง เท่ากับพ่อแม่ เท่ากับปู่ย่าตายายของเราที่ต้องไปหา ไปทำงาน ไปหาเงินนะคะ เพื่อมาเลี้ยงดูเรา เพราะฉะนั้นเราแค่ นั่งอ่านหนังสือ นั่งตั้งใจฟังคลิปที่คุณครูสอน ตรงนี้นะคะ ยังไม่เหนื่อย ยังไม่หนักหนาเท่ากับผู้ปกครอง เท่ากับพ่อแม่ของเราที่ต้องไปทำงาน เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเรียนนะคะ ความรู้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม หมายความว่า ความรู้ที่เธอกำลังหาอยู่นี้ เธอไม่ได้ต้องเอา ไม้คานมาหาบ ไม่ได้ต้องเอาใส่เข่งแล้วแบกขึ้นบนบ่า แล้วเดินแล้วให้มันหนัก ใช่ไหม ความรู้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำแบบนั้นเลย เธอสบายนักหนาแล้ว เพราะฉะนั้นเธอต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อที่วันข้างหน้าโตขึ้น เธอก็จะได้ สบาย สบายที่นี้ก็คือเมื่อว่าคนเรา มีความรู้ นักเรียนก็สามารถที่จะเลือกที่จะทำงานอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องลำบาก นะคะ ที่ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ ถามว่างานทุกงานมันก็เหนื่อยนั่นแหละ แต่ว่ามันเหนื่อยไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวไปดูการบ้านกันเลยนะคะ การบ้านก็คือว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ และ ให้นักเรียนอ่านสะกดคำในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ สาม สี่ และ ห้า และอัดคลิปมาส่งคุณครูนะคะ ถ้าเกิดว่า คลิปมันยาวไป นักเรียนก็อัดทีละหน้า อัดคลิปทีละหน้าแล้วส่งมาให้คุณครูนะคะ บางทีถ้าเราอ่านทีเดียว แล้วอัดทีเดียว บางทีคลิปมันยาวไป มันหนัก มันก็เลยส่งมาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็อัดทีละหน้า อัดทีละหน้านะคะ เอาละค่ะ คุณครูขอย้ำว่าเรื่องการอ่านนั้น การอ่านการเขียนนั้นก็ยังเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูถึงต้องให้นักเรียน อ่านสะกดคำและส่งมาให้ครู อีกครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นการทบทวนแล้วครูจะเริ่มตั้งแต่บทที่หนึ่งบทง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนอ่าน และวิธีการนี้ก็เป็นการที่ทำให้นักเรียนได้อ่านหนังสือทุกวันเพื่อส่งมาให้คุณครู เพราะฉะนั้น นักเรียน เป็นเด็ก นักเรียนมีหน้าที่ที่ต้องเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้น ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ สิ่งที่คุณครูให้ทำไป ให้อ่าน ให้เขียน หรือว่าแม้กระทั่งให้ทำแบบฝึกหัด คุณครูสอนไปแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องจดจำ คุณครูบอกแล้วว่า ป.หนึ่ง ป.หนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะเรียนสบายๆ เรียนผ่านไปในแต่ละวัน และจะได้เลื่อนชั้นไปอยู่ชั้นต่อไป เหมือนอนุบาลไม่ใช่ อนุบาลไม่มีการซ้ำชั้น แต่ ป.หนึ่ง นั้น จะต้องมีการวัดและประเมินผล แต่ตอนนี้คุณครูเข้าใจในสถานการณ์ตอนนี้ที่เราไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนเลย และคุณครูจะใช้อะไรในการ มาวัดประเมินผล ถามว่าณตอนนี้เทอมนี้เทอมที่หนึ่งนั้น ก็อาจจะเอาคะแนนในส่วนตรงนี้มาเก็บมาเก็บคะแนนให้นักเรียน แต่การวัดประเมินผลจริงๆนั้น อาจจะดูกันอีกทีในเทอมที่สองนะคะ แต่ในแต่ในเทอมที่หนึ่งนี้ที่คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดและส่งคลิปวันนี้คุณครูก็เก็บคะแนนแล้วนะคะ ถามว่าตอนแรกคุณครูบอกว่า คุณครู ไม่ ได้คาดหวังอะไรมากมาย นะคะ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย ขอแค่นักเรียนได้มี ได้มีการทบทวนได้อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ แต่ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้ณวันนี้โรงเรียนที่ไหนไหนก็ยังเปิดเรียนไม่ได้ โรงเรียนที่ไหนๆก็มีการเรียนออนไลน์ มีการเรียน on hand ก็คือเรียนใบงาน และมีการเรียนแบบเราแบบนี้ก็คือเรียนผ่านคลิปวิดีโอเขาเรียกว่าเรียนผ่านเรียน on demand เพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้องเรียกว่าอะไรคะ ต้อง ยอมรับความจริงตรงนี้แล้วว่า ณเทอมปัจจุบันเทอมที่หนึ่งนี้ เราต้องมีการเรียนแบบนี้ เพราะว่า ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะจบภาคเรียนที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่ถามว่าคุณครูบอกนะคะว่าคุณครูเข้าใจนักเรียนเสมอว่าเข้าใจผู้ปกครองเข้าใจนักเรียนเสมอว่าเหตุการณ์ณตอนนี้ คุณครูก็มีความอารุ่มอร่วยมากขึ้นไม่ไม่มีไม่ได้กะเกณฑ์ให้สูงเหมือนกับตอนที่เรียนที่โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครอง และนักเรียนก็ สบายใจได้ในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น คนไหนที่สามารถจะฝึกอ่านฝึกเขียนอะไรได้ตรงนี้ก็ทำให้ดีที่สุดลูกทำให้ดีที่สุดนะคะ สิ่งที่เราทำนั้นได้กับตัวเราเองทั้งนั้นนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ